สวัสดีค่ะ พนิษฐ์นันท์เปี่ยมสุขวัฒน์นะคะ ตัวแทนจากบริษัท เอส ไอ เอส นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะคะ จากทาง Hikvision เลยเป็น Product กลุ่ม Live Cam นะคะ ก็ตัวสเปคนะคะ ก็จะมีตัว สอง ล้าน สี่ ล้าน แล้วก็ แปด ล้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในกล่องจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในกล่องนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือตัวกล้องนะคะ แล้วก็อันที่สอง อะไร เป็นตัวขาจับนะคะ ที่เป็นแบบแมกเนติกนะคะ แล้วก็ตัวคู่มือ แล้วก็ ข้างในมีอะไรเพิ่มอีกบ้าง เอ่อ จะเป็นตัวคล้ายๆแผ่นแม่เหล็กไว้ปิดนะคะ กล้องสมมุติว่าเวลาเราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็สามารถใช้แถบแม่เหล็กเนี้ยปิดหน้ากล้องนะคะ เอ่อ จะเป็นขาตั้งนะ ขาตั้งนะคะ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น สาย ยู เอส บี ความยาว สอง เมตรนะคะ ทั้งหมดก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับ สินค้า Live Cam ที่ในกล่องจะประกอบด้วย สินค้าตามนี้ ค่ะ เรามาดูการ ประกอบกล้องนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้คือตัวกล้องนะคะ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวขาจับที่เป็นแบบแมกเนติกนะคะ โอเค นี่นะคะ มันก็จะดูดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขาจับนะคะ เราสามารถอ้าตรงด้านหลังได้นะคะ เออ โทษค่ะ อ้าด้านหน้าได้นะคะ เพื่อไปยึดกับตัวมอนิเตอร์หรือว่าตัว จอของโน้ตบุ๊กนะคะ ก็มันกำหนดความกว้างความแคบได้เลยนะคะ นี้ค่อนข้างสะดวกนี้ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็เป็นการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะคะ เข้ากับ ตัวตัวกล้องนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีที่เป็นหัวคล้ายๆกับตัว Type C นะคะ แล้วก็ตัวหัว ยู เอส บี นะคะ ก็ตามนี้ เชื่อมต่อเข้ากับกล้องนะคะ ด้านหลัง นะคะ แล้วก็ในส่วนของสายก็ต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ โอเค ก็ถ้าเกิดการเชื่อมต่อกับตัวมอนิเตอร์ไม่สะดวกนะคะ เราก็ในชุดนะคะ ก็จะมีตัว ขาที่เป็นตัวขาตั้งมาให้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวด้านล่างของตัวขาจับได้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างค่อนข้างสะดวกนิดนึง ก็สามารถหมุนเข้าไปตาม เกลียวได้เลยนะคะ แล้วก็ยืดขาด้านนี้นะคะ ก็สามารถปรับปรับปรับยื่นขาได้นะคะ โอเค นะคะ แล้วก็หาก เราไม่ได้ใช้งานของตัวกล้องแล้วนะคะ ก็ในชุดก็จะประกอบไปด้วยตัวแผ่นแผ่นเพลทนะคะ สามารถปิดหน้าจอในขณะที่เราไม่ได้ใช้งานได้นะคะ ก็สะดวก ยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเราจะได้ไม่ต้อง ต่อถอดสาย ยู เอส บี ออกนะคะ ก็เราสามารถใช้แผ่นเพจนี้ปิดได้เลยนะคะ แบบนี้ นะคะ ก็ขยับนิดนึง โอเค อันนี้ก็เป็นการปิดหน้าจอนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox สินค้าตัว Hikvision Live Cam นะคะ ก็อยากจะฝากฟังก์ชันเด็ดๆเด็ดๆนะคะ ทั้งในเรื่องของการปรับเพิ่มไฟ ไฟ แอล อี ดี นะคะ โดยใช้แบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ระบบ Auto Focus นะคะ ก็ยังไงก็ฝากฟังก์ชันเด็ดๆอันนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็สินค้าเองเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่า นัก cast เกมทั้งหลาย หรือว่าจะเป็นแม่ค้านะคะ ที่ขายของอยู่บนออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจฝากติดต่อทางรายละเอียดด้านล่าง หรือว่าเซลล์ที่ดูแลท่านได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ